ใครบางคนเปรียบไว้ชีวิตคือการเดินทาง เรียนรู้มุมมองที่ต่าง จากมุมเดิม ที่คุ้นเคย ฉันออกเดินตามความฝันผ่านพบเจอมาหลายที่ ไม่มีที่ใดเลย จะเหมือนที่แห่งนี้ เมืองเกินร้อย
โกงเหรอ ไม่โกงหรอก ไม่ชอบเลย
ใช่ค่ะ ประเทศเราปกครองระบอบประชาธิปไตย คนไทยทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
มาช่วยกันสอดส่องดูแล เห็นการกระทำผิดแจ้งกกตจังหวัดเลยครับ
โอ้ยอย่าว่าแต่เด็กเลย ผู้ใหญ่แหละ บางคนก็ขายสิทธิ์ขายเสียง
แจ้งอยู่แล้วค่ะ ถ้าเจอคนซื้อสิทธิ์ขายเสียงน่ะ
อย่าเลือกตั้งค่ะ จะเลือกคนดีคนที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงค่ะ
ถ้าเราคิดว่าเราเลือกคนดี ประเทศชาติของเราก็จะดีขึ้นค่ะ
เปิดตาเปิดใจมาดูมาเห็นมาสัมผัสกับรักที่มีเกินร้อยมอบรอยยิ้มให้กันฉันพร้อม standby เมืองแห่งความรักที่มีเกินร้อยยังคอยอยู่ว่ารู้ว่ามีมากมายให้คุณได้มาพบ สัมผัส กับเมืองเกินร้อย
Yeah. สิบเอ็ดประตูเมืองงาม เรื่องนามพระสูงใหญ่ผ้าไหมสาเกตบุญพเวทประเพณีมหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพลานชัย เขตกว้างไกล ทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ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 
จะเห็นได้ว่าวัยรุ่นสมัยนี้เรียกร้องประชาธิปไตย และอยากเห็นการเลือกตั้งที่สุจริตโปร่งใสยุติธรรม พวกเขาจึงหวงแหนสิทธิของพวกเขา โดยการเข้าร่วมการแจ้งเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้งค่ะ แจ้งเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้งที่กกต.ข้อมูลของคุณจะเป็นความลับ แถมรับรางวัลเกือบล้านบาทค่ะ